สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ ก็จะมาดู แมลงป่อง บ้านที่ผมเลี้ยงไว้นะครับ อันนี้ เกิดจากแม่ตัวนี้นะครับ ทุกคนสังเกตนะครับ แม่พันธุ์ตัวนี้แล้วก็จะมีลูกที่ผมมาใส่ไว้ใน กล่องเลี้ยงตัวนี้ไว้นะครับ ทุกคนอาจจะมองไม่เห็นนะแต่ผมจะเปิดแม็กไลท์ให้ ก็จะเห็นลูกนะครับ เต็มเลย นี่ครับ อายุเดือนครึ่งครับ เดือนกับยี่สิบ วัน ประมาณนั้นเดือนกับยี่สิบวัน ครับ สำหรับแมงป่องบ้านนะครับก็เลี้ยงใน นะครับใน กล่องแบบนี้โอเคสุดแล้วครับแล้วผมก็จะมีอันนึง ที่ อยู่ในรุ่นเดียวกันนะที่เกิดไล่ๆกันก็คือเลี้ยงในกล่องนี้ไม่ค่อย work เท่าไหร่ครับ ลูกแมงป่องตายซะส่วนใหญ่นะครับลูกแมงป่องตายซะส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวนี้ นะครับ ออกพร้อมๆกันนะครับกับ เมื่อกล่องเมื่อสักครู่แต่ว่ามาใส่กล่องภาชนะแบบนี้มันก็ไม่ work นะครับก็จะเห็นมี ซากแมลงป่อง อันนี้เป็นซาก ที่เขาตาย ไม่เหมาะนะครับแมงป่องก็จะเลี้ยงในกล่องแบบนี้ไม่เหมาะ ไม่เหมาะกับการอนุบาลนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูแม่แมงป่อง เอาขออนุญาตนี่เฟิร์ส โอเคครับ นี่ก็จะเห็นแม่แมงป่องมาอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นลูกๆที่ตายหมดแล้วนะครับเหลือรู้สึกจะเหลืออยู่ตัวเดียวนี่ จากยี่สิบกว่าตัว ก็ จากยี่สิบประมาณยี่สิบตัว ก็เหลืออยู่ตัวเดียว อยู่แถวๆนี้ ไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงไหน อาจจะซ่อนนะ ตรงนั้นก็ เป็นซากหมดนะครับ อาหารก็ให้อยู่นะครับให้เป็นหนอนนก ไป อันนี้ก็เลี้ยงในภาชนะนี้หนึ่งแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะเลี้ยงไว้ในโหลอย่างนี้อีก นะครับ โหลแบบนี้นะครับ โหลนี้นะฮะก็ จะมี ประมาณนี้ อันนี้ อายุไล่ๆกันหมดนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่ามันอยู่ไหนบ้าง ไม่เห็นนะครับ หรือตายหมดแล้วก็ไม่รู้ แม่เขาจะอยู่ข้างใน อืมก็จะเห็นในถ้วยน้ำตัวหนึ่งโอ้ตัวใหญ่แล้วนี่ เวลาหาแมงป่องก็จะใช้แม็กไลท์ช่วยหา เพราะว่า ผิวเขากลืนไป ประมาณนี้ อันนี้ก็จะไม่ค่อยเห็นอะ โอเคสรุปนะครับในโหลนี้ก็เอาออกไม่ทันนะต้องเอาแม่ออกไม่ทันนะ แม่ก็ได้กินลูกหมดละ จะได้นะครับเหลือตัวเดียวนะครับ ซึ่งแม่เหลือตัวเดียวนะเมื่อกี้นี้ผมเปิดดูตรงนี้อยู่ ได้ส่องดูนะครับ แม่อยู่ตรงนี้เมื่อกี้เห็นลูกอยู่ อืมเห็นไหมเอ่ยเพื่อนๆมันน่าจะเห็นเพราะว่ามันเหลือลูกอยู่ตัวเดียว ครับสรุปก็อันนี้ก็ไม่รอดนะเอาแยกแม่ออกช้าไปหน่อยนะครับ ปกตินี่ลูกลงหลังลงจากหลังแม่สักอาทิตย์หนึ่งนี่เอาลงแล้วนี่ผมไว้เดือนหนึ่ง ก็เรียบร้อย แมงป่องบ้าน แม่กินหมดนะครับสายให้อาหารอย่างเยอะนะครับ เสียดายโอเค จบคลิปเท่านี้ครับขอบคุณครับ